เอาโชคโชค พ่อจะเอาไปถูบ้านนะเนี่ย เอาปล่อยก็ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหัก มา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 เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโอ้โหหมดเลยจิ้ม เอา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  จะปล่อยไหมไม่ปล่อย ไม่ปล่อยไม่ปล่อย เอาปล่อยไหม จะปล่อยไหมเนี่ยจะปล่อยไหม เอาเอา เอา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  เอาไงเอาไง ปล่อยปล่อยปล่อย เอาปล่อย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  ตายตาย ปล่อย อ่ะอ่ะอ่ะวางก่อนวางวางพร้อมกันดิ วางพอวางแล้วเอาวาง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะห้าม พอแล้วไม่เล่นละไม่เล่นละไม่เล่นละไม่เล่นไม่เล่นดิ มันจะไม่หัวเขา กัดหัวอีก เราต้อง เอาเอาเอา เอา เอา เอาหมดแล้วบ้านน่ะ พอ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  พอพอ ที่ไปหา โอ้ยแตกว่ะ ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพอแล้วพอแล้ว พอพอเนาะ พอเนาะพอจะไปสู่บ้านเนาะโอ้ยหานี้ ตายตายพอพอ ดูครับพี่น้อง เหนื่อย เหนื่อยครับ หอบ หอบ หลังจากแย่งไม้ถูพื้นแล้วหอบครับ ปานหมาหอบแดดเลยอากาศหนาวแท้ๆเอาฟังฟังเสียง โอ้ยเราจะเล่นทำไม หืม จะเล่นทำไมวะ
พ่อเบิ่งเด้อพ่อมันสิเอาของกันเด้อ
จะเล่นทำไมวะ
พ่อ
เล่นทำไมวะ
เอาอยู่